นี่นะครับถึงจุดเตรียมขึ้นเขาแล้วนะแล้วก็กำลังเฉลี่ยสัมภาระให้ลูกหาบนะครับตรงนี้เป็นอุปกรณ์ทำกินนะอยู่ในกล่องนี่ก็เต็นท์ คนเข้าไปคนเข้าไป ไปครับ เส้นทางที่เลาะไปกับสวนของชาวบ้านครับ ด้านซ้ายขวาจะเป็นพวกสตรอเบอรี่เอ่อมะเขือเทศนะฮะ ก็เดินเลาะๆไปเนาะ เอาละครับตอนนี้เบรกครึ่งยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเดินไม่ได้ร้อยเมตรเองมั้ง <laughs> เบรกกันแล้วนะฮะ เราจะเดินไปเส้นนู้นนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปยอดนู้น ตุ๊กๆไปครับตอนนี้ก็ค่อยๆเดินตามเส้นทางไปนะครับตอนนี้ก็ยังเดินง่ายๆอยู่เนาะก็เลาะภูเขาเลาะสวนของชาวบ้านไปนะวันนี้สัมภาระโคตรเยอะขนอะไรมาก็ไม่รู้ไปไปครับ นี่นะครับทาง ต้องไต่ขึ้นไปนู้นเลาะขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะ นี่ระหว่างทางแล้วเดี๋ยวไปเจอกันปลายทางแล้วกันนะครับตอนนี้เดินขึ้นจากรูนี้นะฮะเดินจากรูนี้ขึ้นมาวืดถ้าไปทางนึงก็เดินจากทางนู้นขึ้นมาฝั่งนี้ เกือบถึงลานกางเต็นท์ข้างบนแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเลาะตรงนี้ไปนะครับเลาะไปเรื่อยๆไปจุดกางเต็นท์กันเนาะนี่นะครับวันนี้มีกระเป๋าใบหน้าใบหลังนะครับแล้วก็หมวกไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าอากาศโคตรเย็นเลยนะมันแบบลมพัดตลอดทางเลยนะ ก็ดูบรรยากาศไปเนาะข้างหลัง นี่นะครับจุดเต็นท์ สวัสดีครับผมนี่ตอนนี้เวลา กี่โมงเอ่ย <laughs> หน้าเต็นท์ของเรา ตีห้าสี่ครึ่งครับ ก็ จริงๆข้างหน้ามันเป็นดาวนะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแล้วกันนี่ สภาพข้างในเต็นท์ <laughs> หนาวมากนะ มือเย็นหมดเลย เดี๋ยวถ่ายดาวให้ดู สวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนนี้ หกโมงยี่สิบเนาะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับก็ หมอกเต็มที่เลยนะข้างหลัง นะครับผม แล้วก็ ที่เต็นท์ก็มีตื่นแล้วบ้างบางคนเนาะตอนนี้ใส่สองชั้นไม่ไหวแล้วหนาวจัด นะครับ เช้าวันนี้ก็เดี๋ยวทำกับข้าวแล้วก็ อาจจะเดินดูวิวก่อนสักครึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวย้ายไป ปักหมุดอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ไปนอนกันที่นู่นโอเคเดี๋ยวเช้านี้ไปดูวิวกันนะครับ มื้อเช้านี้นะครับมีข้าวเหนียว ไส้อั่วนะครับหมูย่างแล้วก็แตงกวา โอเคนะครับ เดี๋ยวจะตำน้ำพริกอีกหน่อยเนาะ นี่จ้ามานี่ก่อน นี่นะครับข้าวเหนียวตอนเช้าของเรา เดี๋ยวไปนั่งกินตรงนู้น นะ ส้มตำนะฮะ
กล่องส้มเต็มใบแน่
เต็มไปแล้วเช้าเนี้ย
ส้มเต็มที่
ไม่ใช่แล้วไปครับวันที่สองนะครับสำหรับทริปสามวันสองคืนนะเราไปนอนตรงเขาหัวโล้นตรงนู้นนะฮะโอเคไปครับ เราต้องเดินลงไปนู่น เขาอยู่นู่น ลูกเล็กๆนู่นไป นี่นะครับเลาะเขามา เรื่อยนะ ก็ใกล้ถึงแล้ว เราต้องลงไปลูกนู้นนะ ไหนวะต้นไม้บัง
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับสำหรับจุดกางเต็นท์จุดที่สองของเรานะครับ หลังจากที่ เมื่อสักครู่เราเดินมาจากภูเขาด้านหลังนู้นไกลๆนู้นนะครับผมก็ระยะทางประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะฮะเดินไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม
นะครับ บรรยากาศในเต็นท์นะ ชิวๆ ตีนดำมาก นอกเต็นท์ นี่ เย็นมากสบาย เดี๋ยวเราดูกลางคืนอากาศจะหนาวหรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมก็พระอาทิตย์ยังไม่ค่อยขึ้นนะแล้วก็ หนาวมากเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาที่เราเดินขึ้นไปมาเมื่อวานเนี่ย แล้วก็โน่นก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ของเรานะครับ สำหรับมื้อเช้าเราก็ย้ายมานั่งกินกลางแดดเลยนะครับเพราะว่ามันหนาวนะ หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็จะกลับบ้านกันนะครับเก็บสัมภาระแล้วเดินทางเลยครับผม